มวยปล้ำเป็นกีฬาที่ผสมผสานการแสดง ห้ามลอกเลียนแบบอาจเกิดอันตรายได้
อ่ะเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เป็นมวยปล้ำนะครับจากบริษัท วิดีโอสแควร์จำกัดนั่นเองวันนี้เป็นชุด No Mercy ครับปี สองพันห้า นี่เห็นไหม เฮ้ย ขอเออขออภัยครับ ผมขอตั้งกล้องให้มันแบบอันนี้ผมใช้แก้วน้ำในการตั้งนะ โอเคนี่ครับ No Mercy สองพันห้า ผมขอรีวิวแค่ชุดที่สองนะครับเพราะว่าชุดแรกผม ผมว่ามันไม่ค่อยสนุกอะชุดที่สองก็พอดูได้อะ แต่ว่าถามว่า No Mercy เป็นศึกที่สนุกมากไหมก็ ถ้าเต็มสิบก็ให้สักประมาณ หกจุดห้า ถึง เจ็ด มันไม่ถึงกับสนุกเท่าไหร่นะ โอเคนี่เป็นส่วนของด้านในครับ ดิส ดิสสาม ดิสสี่ก็คือแผ่นที่สามแผ่นที่สี่ก็คือชุดเนี้ยศึกเนี้ยออกสองชุดชุดแรกก็คือ ดิสหนึ่งดิสสอง ก็คือแผ่น A แผ่น B ถ้าเปรียบอันนี้ก็คือแผ่น C แล้วก็แผ่น D มีสี่แผ่นนั่นเองชุดละสองแผ่นนะ เป็นปกบาติสต้ากับเอ็ดดี้เกเรโร เป็นศึกสุดท้ายของเอ็ดดี้เกเรโรครับเป็น pay-per-view สุดท้ายก่อนแกจะเสียชีวิตจัดจำหน่ายโดยบริษัท Giant Picture Video Square ครับ วันอาทิตย์ที่เก้าตุลาคมที่สนามโตโยต้าเซ็นเตอร์ ฮิลตันเท็กซัส คือต้องบอกว่าไอ้ข้างหลังเนี่ย ไอ้ที่มี Six Person Tag Team Match พวกนี้ไม่มีนะเลมิสตูดิโอเจอเอ่อ เจ บี แอล คือข้างหลังเขาเขียนเขียนไม่ถูกต้องนะ ศึกที่มีก็คืออันนี้ครับ เห็นปะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แรนดี้ออร์ตันปั้มกับอันเดอร์เกอร์โดยมีพ่อแรนดี้ออร์ตันมาช่วยด้วยก็คือ สองลุมหนึ่งจับแบบ ปั้มแบบยัดใส่ลงศพแล้วก็คู่คู่นี้สนุกนะ ถึงแม้ว่ามันจะปั้มเหนื่อยๆแต่ว่ามันสนุกตอนสุดท้ายอะเดี๋ยวเรามาเล่ากันเลยดีกว่า สองคู่เน้นๆนะ เอาคู่แรกเป็นอันเดอร์เกอร์ตอนนั้นก็เป็น เปลี่ยนและแม่ไม่ขี่มอไซค์แล้วเป็นสัปเหร่อที่ว่าจะเดินเดินช้าๆก็จะมาถึงเวทีอะ เนี่ยเปลี่ยนลุคสไตล์ตั้งแต่แกเปลี่ยนสไตล์ตั้งแต่แกถูกฝังใน Survivor Series สองพันสามแล้ว ใช่ไหมแล้วก็สองพันสี่ สองพันสาม สองพันสี่พอแกโผล่มาปีสองพันสี่อ่ะแกก็กลายเป็นลุคนี้ไปละ ซึ่งก่อนหน้านั้นแกก็เป็นนะ ยุค American Badass เอ้ยเป็นยุค ที่เป็นแบบเดินช้าๆเขาเรียกอะไรอะ Phenom อะไรที่น่าติงว่า โอเคแมตช์นี้ปั้มกันแบบสองลุมหนึ่งและนิวตันจับคู่กับคาวบอยบ๊อบออตันก็คือพ่อนั่นเอง มันมากแบบเนี้ยเจอเดเกอร์เดเกอร์ก็ออกมา ผมมองว่าตอนแรกอะเดเกอร์ไม่ได้เสียเปรียบนะ เออประมาณนี้แล้วกันนะอันเดอร์เกอร์ไม่ได้เสียเปรียบนะก็สามารถสู้ได้อยู่แต่ <laughs> มันมีอยู่ตอนหนึ่งอะ ที่พยายามยื้อยื้อยุดที่จะไปลงลงศพอะ พอยื้อยุดใช่ไหม ตอนแรก ตอนแรกเป็นคาวบอยบ๊อบออตันอะ ก็พยายามที่จะไปลงลงศพ อยู่ในโลงศพใช่ไหม เสร็จแล้วปุ๊บ อันเดอร์เกอร์ก็จะปิดแต่แรนดี้ออตันก็มาช่วยอะไรเงี้ย แล้วมีอยู่ตอนหนึ่งที่สู้ๆกันไป ไอเนี่ยไอคาวบอยบ๊อบออตันน่ะอยู่ในโลงศพใช่ไหมก็คือพ่อแรนดี้ออตันน่ะ แกเอาไอเนี่ยเป็นถังดับเพลิงมาฉีดเนอร์เกอร์ แล้วทั้งทั้งสองคนก็ช่วยกันลุมอัดลุมแบบพาไปโคก ขอบเวทีพาไปแบบอัดกับบันไดเหล็กอะไรเงี้ยครับ โอเค สุดท้ายเนอร์เกอร์ก็ไม่สามารถทนแบบสองคนนี้ได้แรนดี้ออตันใช้เก้าอี้ฟาดหน้าเนอร์เกอร์ใช่ไหมเนอร์เกอร์ก็นอนลงไปในโลงศพ เสร็จแล้วทั้งสองคนก็ช่วยกันล็อกแล้วก็เอาขวานมาทุบแต่ผมจะขึ้นรูปให้มีรูปการเผาด้วยเผาโลงศพแต่ว่ามันก็ไม่
นี่เขาแสดงให้ดูนะครับ ไม่ได้เผากันจริงๆนะ เผื่อใครแบบเข้าใจผิด คือบทที่เขาเตรียมไว้นะครับ
ใช่เผาจริงๆอะเพราะว่านัตติงบอกว่าโลงศพมันเป็นโลงที่สามารถเล่นกลแบบ แล้วเนี่ยเอ่อเนเกอร์ถูกลงไปแล้วใช่ไหมแล้วเนตันก็เอาขวานมาทุบอย่างภาพที่เห็น ผมให้เห็นเนี่ย พอเสร็จแล้วก็จุดเอาน้ำมันมาราดแล้วก็จุดไฟ โดยที่เนเกอร์จะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าโลงศพมันค่อนข้างสูงเขาน่าจะทำมาแบบเพื่อการแสดงโดยเฉพาะ โอเค โอเค ประมาณนี้กันนะ เดี๋ยวผมมาต่ออีกแป๊บหนึ่ง เพราะว่าผมอยากจะให้คลิปไม่เกินห้านาทีนะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อ part สองอีกหน่อยหนึ่ง โอเค